แมทภีรนีย์โพสต์แล้วหลังถูกจับตาความสัมพันธ์สงกรานต์เรียกได้ว่าความรักของนางเอกสาวแมทภีรนีย์กับหวานใจไฮโซแห่งเขาใหญ่อย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ดูท่าจะแฮปปี้ชื่นมื่นไปได้สวยเลยทีเดียว มีโมเมนต์ไปมาหาสู่กันตลอด แต่กลับกลายเป็นประเด็นและถูกจับตามองเมื่อจู่ๆสาวแมทได้สตอรี่ไอจีในเชิงตัดพ้อว่าบ้านเป็นที่ปลอดภัยเป็นที่พักใจ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของคนในครอบครัวเราเท่านั้น อย่านำอะไรไม่ดีเข้าบ้าน อย่าชักศึกเข้าบ้าน อย่าได้ทำเด็ดขาด ทำเอาชาวเน็ตหูผึ่งอยากเผือกกันรัวๆ สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่หรือเปล่า ล่าสุดสาวแมทได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นระบุว่า ทำไมตอนลงขายของไม่เป็นข่าว เท่าลงคติโพสต์คำคม โดยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซว พร้อมส่งกำลังใจให้กับนางเอกสาวอย่างมากมาย ซึ่งสาวแมทก็ได้ตอบกลับว่าสู้รอบด้านค่ะ